สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับเรื่องเล่าผีนี้เป็นเรื่องที่คุณคิงผู้ถ่ายทอดรับฟังมาอีกต่อหนึ่งจากคุณจ๊อบ เรื่องของผับดังกลางกรุงเทพใครที่เคยไปคงนึกออกแต่ปัจจุบันจ๊อบบอกว่าได้ปิดไปแล้วในเบื้องต้นขออธิบายก่อนว่าทางเข้าผับ ลักษณะจะเป็นบันไดชั้นสองทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำและร้านขายของพอเปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นผับเข้าไปถึงก็จะเป็นบูธดีเจพอเลยบูธดีเจไป ทางด้านหลังร้านก็จะเป็นห้องน้ำของผู้ชายแล้วฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำผู้ชายก็จะมีประตูเล็กๆอยู่ประตูหนึ่งซึ่งถ้ามองไม่สังเกตหรือไม่มองดีๆจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่ามีประตูอยู่ตรงนั้นเป็นเหมือนประตูลับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบห้าปีก่อนในตอนนั้นคุณจ๊อบอายุยังไม่ถึงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของเส้นสายคนเก่าที่เคยทำมาเป็นญาติกับจ๊อบก็เลยฝากให้จ๊อบเข้าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ลักษณะการเข้าไปทำงานก็คือเข้างานตั้งแต่สองทุ่มแล้วร้านเขาเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีวิธีไหนยังไงแต่จะปิด เจ็ดแปด โมงเช้าเลยซึ่งก็จะเลิกเช้าๆอย่างนี้ทุกวันแต่กว่าจะเลิกก็จะมีการแอบดื่มกันอะไรกันเป็นปกติพอเลิกงานก็จะไหลไปที่อื่นต่อเวลาพักผ่อนจะน้อยมากพอเวลาพักผ่อนน้อยมากคุณจ๊อบเขาก็บอกว่าก็เที่ยวอยู่อย่างนี้คบเพื่อนทุกคนในร้านจนสนิทกันแต่ยังไม่สนิทใจกับใครมากจนมีอยู่วันหนึ่งจ๊อบก็รู้สึกว่าสนิทกับพี่คนนี้มากที่สุดชื่อว่าพี่นพ เขาก็เริ่มปรึกษากันกับพี่เพราะเขาบอกเลยว่าผับเขาเนี่ยคนจะไหลมาจากที่อื่นที่อื่นเขาจะปิดตีสองตีสามแล้วก็จะมาต่อกันที่นี่จนกระทั่งเลิก เจ็ดแปด โมงเช้า เขาบอกว่าตั้งแต่ร้านเปิดสองทุ่มไปเนี่ยไม่มีคนเลยจนตีหนึ่งตีสองจะเริ่มมีคนทยอยมาเขาก็อาศัยเวลาตรงนี้มาปรึกษากัน เออพี่ผับเรานี่นะคือกว่าแขกจะมาก็ตีหนึ่งตีสองบางทีก็ตีสามไปแล้ว พี่นพผมว่าเรามาพักผ่อนกันดีกว่าไหม คือผมเองก็เป็นเด็กใหม่นะพี่แต่พี่อยู่ที่นี่มาก่อนถ้าผมจะเสนออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพี่จะเห็นด้วยไหม พี่นพก็ถามว่าอะไรจ๊อบก็เลยบอกว่าเรามาพักผ่อนกันในช่วงสองทุ่มเนี่ยเราไปนอนห้องนั้นกันไหม ซึ่งก็คือห้องที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วห้องที่เป็นเหมือนห้องลับประตูเล็กๆพี่นพก็บอกว่าเฮ้ยจะดีเหรอ การที่พี่นพพูดว่าจะดีเหรอก็เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่คุณจ๊อบสังเกตมานานแล้วจากที่อยู่มาหลายเดือนแต่ไม่เคยถามอะไรซึ่งห้องนี้คือไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนที่ได้รับหน้าที่เอาขวดที่หมดแล้วใส่ลังเอาไปเก็บ ซึ่งต้องไปเก็บที่ห้องนี้นี่แหละแล้วลักษณะการเก็บของแต่ละคนก็คือพอเปิดประตูปุ๊บก็เอาเท้าถีบส่งเข้าไปเลยไม่หันกลับไปมองด้วยบางทีก็รีบเปิดประตูโยนปุ๊บก็รีบวิ่งออกมาเลยคุณจ๊อบก็สงสัยว่าเออทำไมทำอย่างนั้นกันวะ อะไรแบบนี้บางทีก็ได้ยินเสียงขวดแตกแต่ก็ไม่มีใครหันไปมองเลยจ๊อบก็เลยบอกพี่นพว่าพี่ห้องเนี้ยนะไม่น่ามีใครสนใจหรอกเราเข้าไปนอนกันได้ไหม พี่นพก็บอกว่าพี่ก็ว่าน่าจะได้นะเพราะมันก็ไม่มีใครนี่ก็นั่งเล่นกันไปจนตีหนึ่งตีสองแหละถึงจะมีแขกมาแต่พี่นพก็บอกจ๊อบอีกว่าถ้าพี่บอกอะไรกับจ๊อบไปเนี่ยจ๊อบจะต้องทำตามพี่นะ จ๊อบก็ถามว่าอะไรอะพี่พี่นพก็บอกว่าคือเราต้องสัญญากันก่อน ว่าถ้าเราเข้าไปนอนในห้องเนี่ยไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งที่ตื่นแล้วจะออกจากห้องจะต้องเรียกอีกคนหนึ่งก่อนเราจะไม่ทิ้งกันจ๊อบก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ พี่นพก็บอกว่าเอางี้เลยดีกว่าจ๊อบพี่พูดตรงๆเลยนะ ร้านเราเนี่ยมันมีผีนะ บ้าผมอยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรพวกนี้เลย หลายเดือนแล้วนะ แล้วทำไมอยู่ๆพี่พูดแบบนี้เนี่ย เอ็งสังเกตดิ ห้องนั้นเวลาใครไปเปิดมันต้องโยนของโยนอะไรทำไมไม่วางเรียงดีๆล่ะ แล้วเอ็งเชื่อไหมพี่ท้าเลยขวดมันอยู่สภาพไหนก็อยู่สภาพนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปจัดของแม้แต่เจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ไม่กล้าบังคับให้เด็กเข้าไปเพราะเด็กก็ไม่กล้าเข้าประวัติมันดังมากห้องนั้นน่ะ จ๊อบก็เลยถามว่าอืมแล้วเราจะไปนอนได้เหรอห้องนั้นน่ะ ได้ดิถ้าเราไปนอนกันสองคนแล้วเราก็ออกมาพร้อมๆกัน เราต้องไม่ทิ้งกันไม่ว่าจ๊อบหรือพี่จะเข้าห้องน้ำสัญญากันเลยว่าต้องปลุกอีกคนหนึ่งไปด้วยเราอยู่ส่วนของเราเขาอยู่ส่วนของเขาเว้ยแล้วอีกอย่างเราสองคนก็เมาก่อนที่จะไปนอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ได้พี่ จากนั้นเขาก็ตัดสินใจเข้าไปนอนประตูห้องเนี่ยจะเป็นประตูสปริงที่พอเปิดมันจะเด้งปิดเองเขาก็เอาลังมากันประตูไว้เพื่อให้แสงจากห้องน้ำหลอดเข้ามาในประตูคือเดิมทีมันก็พอมีแสงเข้ามาบ้างแต่การจัดห้องใหม่เขาต้องการให้มีแสงสว่างมากกว่าเดิมลักษณะการจัดห้องเขาก็คือว่าจะกวาดเศษแก้วที่มันแตกออกไปไว้ข้างหนึ่งแล้วก็เอาลังมาต่อๆกันให้เป็นรูปเตียงมีหัวเตียงด้วยเอาลังมากันมาบังไว้ซึ่งด้านในจะมีประตูอีกชั้นหนึ่งซึ่งมีกุญแจคล้องอยู่เฉยๆแต่ไม่ได้ล็อกแล้วห้องนี้พี่นพบอกกำชับว่าอย่าแตะต้องห้องนี้เด็ดขาดเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับห้องนี้ ได้พี่พี่บอกไม่ให้ยุ่งผมก็ไม่ยุ่งชัวร์อยู่แล้วลำพังเข้ามานอนนี่ผมยังต้องปรึกษาพี่เลย โอเค เราอยู่ส่วนเราเขาก็อยู่ส่วนเขา เขาก็เอาลังมาตั้งตั้งเจ็ดแปดชั้นเป็นกำแพงเลยตั้งข้างๆที่นอนของตัวเองเพื่อไม่ให้เห็นอีกฝั่งที่เป็นประตูห้องที่ว่าห้องที่มันดำๆมืดๆแล้วเป็นทางลงลงไปซึ่งก็ไม่เคยมีใครลงไปหรอกแต่รู้ว่ามีบันได เขาพูดกันมาปากต่อปากแล้วก็เอากุญแจมาคล้องไว้วันที่คุณจ๊อบกับพี่นพเข้าไปนอนกันเนี่ยจะได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงปริศนาแต่ก็ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาดูเพราะคุยกันไว้แล้วว่าจะไม่ลุกจะไม่ดูถ้าจะลุกก็จะต้องลุกไปพร้อมกันจะไม่ทักจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเสียงปริศนาที่ว่าก็คือจะมีเสียงคนเดินมาจากบันไดชั้นล่างไปที่ห้องประตูนั้นแล้วประตูก็ดังแอ ด แล้วก็เดินเตะเหมือนคนเอาเท้าเหยียบเศษแก้วเพลงแกรบแกรก แล้วก็เดินออกไป แล้วก็เปิดประตูห้องเพื่อไปเข้าห้องน้ำประมาณว่าแบบนั้นซึ่งเวลาเปิดประตูมันก็ไม่ได้มีแต่เสียงเวลาเปิดแสงมันก็จะลอดเข้ามาพวกเขาทั้งคู่รับรู้มาทุกวันเป็นเวลากว่าสองเดือนโดยที่ไม่เคยลุกไปชะโงกดูเพราะถือว่าเมาแล้วจะนอนคิดแค่นี้กันเสียงก็เป็นแบบนี้มาตลอดทางทางที่จ๊อบก็สงสัยว่าถ้ามันเป็นคนจริงๆจะเดินขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่ากุญแจมันคล้องมาจากข้างนอกจากฝั่งนี้เขาไม่สามารถจะเปิดเข้ามาได้แต่ในเมื่อมีคนบอกว่าห้องนี้มีผีก็สรุปคิดกันว่าเป็นผี รู้แล้วก็จบ แล้วไม่ใส่ใจ ทีนี้วันที่มันพีก็คือเขานอนกันมาร่วมสองเดือนก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นวันนั้นเขาก็นอนอยู่ดีๆคือคนเราพอนอนบนลังเบียร์นานๆมันก็เมื่อยก็อะไรเพราะนอนบนลังเบียร์ที่มีขวดเปล่าๆอยู่ข้างในมันก็จะบุ๋มบุ๋มเขาก็เลยตะแคงมาอีกข้างหนึ่งเพื่อจะหันมาหาพี่ที่ชื่อนบ แล้วเวลาที่หันตะแคงมาก็จะเอาเท้าไปแตะหน่อยๆเช็คว่าแบบเออพี่มันยังอยู่นะแต่คราวนี้จ๊อบจะเอาเท้าไปแตะแต่ว่าไม่เจออะไรเลยว่างเปล่าเขาก็ลืมตามองก็ไม่เห็นพี่นบ เฮ้ยพี่นบทิ้งนี่หว่าอ้าวไหนตกลงกันไว้แล้วไง แต่ตอนนั้นเขาก็อยู่มาเป็นเดือนๆแล้วก็ไม่ได้คิดใส่ใจอะไรส่วนเรื่องผีเขาก็ได้ยินอยู่ทุกวันจนชินและเสียงที่เดินเนี่ยมันเดินอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เอาลังเบียร์ที่ตั้งไว้เจ็ดชั้นที่ตั้งเอาไว้เป็นแผงเหมือนกำแพงจะไม่เห็นอะไรเลยทีนี้จ๊อบก็ทำท่ากำลังจะลุกเหมือนกันเสียงก็มาละกึ่ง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  แอด จ๊อบก็เลยเฮ้ยรีบล้มตัวลงนอนเหมือนเดิมแล้วก็หดขาเข้าไป เสียงก็เดินมาเรื่อยๆกึ่งกึ่ง กึ่ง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  แล้วก็หยุดซึ่งปกติแล้วเสียงจะต้องเดินไปที่หน้าประตูแต่วันนี้เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงช่วงหัวนอนแถวแถวลังเบียร์นั่นแหละ ผมก็ถามคุณจ๊อบนะว่าเดินเร็วไหมเขาก็บอกว่าไม่รีบนะพี่เหมือนคนเดินเหยียบเดินเตะเศษแก้วพอเงียบเสร็จแล้วจ๊อบเขาก็ค่อยๆหรี่ตามองก็เห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใส่ชุดเหมือนชุดเดินชายหาดเขาหรี่ตามองกะว่าไม่อยากให้ฝั่งนั้นรู้ว่ามองอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันมามองเขาและเขาทำท่าเหมือนจะก้มหน้าลงมาหน่อยหนึ่ง จ๊อบก็คิดว่าเขาคงเห็นว่าเรามองเขาก็เลยหลับตาให้สนิทเลยเสียงก็ยังดังอยู่กึ่ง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 แกรบ แกรบ แล้วก็เดินผ่านหายไปจนเงียบจนใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีคิดว่าน่าจะไปแล้วล่ะ จ๊อบก็รีหลีตามองก่อนไม่มีอะไรก็เลยลืมตาเช็ดเหงื่อทำท่าจะลุก ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าอยู่บนหัวนอนหน้าห่างจากจ๊อบประมาณสองคืบจ๊อบก็ลืมตาค้างเขาช็อกอยู่อย่างนั้นจนผู้หญิงคนนั้นค่อยๆก้มลงมาแล้วก็ยิ้มกว้างขึ้น กว้างขึ้น จ๊อบก็ก้มหน้าตะแคงแล้วก็หลับตาไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งรอบๆเตียงที่พวกจ๊อบทำเอาไว้ <laughs> วิ่งไป หัวเราะไปเหมือนสะใจ อารมณ์นั้น จ๊อบก็ไม่กล้ากระดุกกระดิกไปไหนเลยพี่นพก็ไม่รู้หายไปไหนในใจจ๊อบก็นึกด่าอยู่ทำไมถึงทำกันแบบนี้ทำไมถึงทิ้งกันแบบนี้แต่ก็ไม่กล้าลุกเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นก็ยังดังอยู่ไม่หยุดร่วมชั่วโมงได้จนในที่สุดน้าของจ๊อบมาเรียกจ๊อบ ไม่ทำงานหรือไง แต่น้าเขาก็ยังไม่กล้าเปิดเพราะว่าน้าก็รู้ว่าห้องนี้มีอะไร จนเรียกนานผิดปกติแต่จ๊อบก็ไม่กล้าตอบแต่ด้วยความที่น้าเป็นห่วงหลานน้าก็เลยเปิดประตูแล้วแสงมันก็ส่องไปที่จ๊อบพอดีคุณจ๊อบบอกว่าทันทีที่แสงจากประตูส่องเข้ามาเสียงของผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แล้วก็มีเสียงประตูปริศนาด้านในดังแอดคึก ปิดทันทีเลยจ๊อบก็พยายามลุกขึ้นแต่ลุกไม่ได้จนน้าถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรไปน่ะ น้าก็เลยจับตัวของจ๊อบพอน้าแตะตัวคุณจ๊อบก็เหมือนหลุดออกจากภวังค์ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกร้านเลยตรงหน้าร้านค้าที่อยู่หน้าห้องน้ำพอออกไป จ๊อบก็ไปเจอพี่นพหน้าซีดๆทุกคนก็ถามจ๊อบว่าเป็นอะไรวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว จ๊อบก็เล่าให้ฟังว่าเจออย่างนี้อย่างนี้นะ ตอนนั้นจ๊อบก็กะว่าจะด่าพี่นพเต็มที่เลยพอจ๊อบเล่าจบกำลังจะไปต่อว่าพี่นพพี่นพก็พูดสวนขึ้นมาเลยว่ามึงเจอแค่นี้เหรอเจอแค่นั้นใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่นพก็ไม่ได้เล่าให้จ๊อบฟังว่าเจออะไรมา อย่างไรก็ตามหากคุณกำลังฟังเรื่องผีมาถึงตรงนี้อาจสงสัยว่าเรื่องกำลังจะจบแล้วหรือไม่ขอตอบว่ายังยังมีความหลอนอีกระดับรอคุณอยู่หลังจากนั้นคุณจ๊อบเขาก็เลยสืบประวัติว่าร้านนี้มันเคยมีอะไรมาก่อนจ๊อบก็เริ่มไล่ถามจากคนภายในเด็กเก่าแล้วก็มีคนหนึ่งชื่อพี่ลาย พี่ลายจะเป็นคนถือของทางเขมรพี่ลายก็บอกจ๊อบว่ามาคุยกับพี่นะคุยถูกคนแล้วมึงรู้หรือเปล่าในร้านของเราอ่ะมีอีกเยอะนะ แล้วพี่ลายรู้ได้ยังไงว่าเยอะ กูรู้ยังไงไม่ต้องสนใจรู้แต่ประวัติของร้านเราเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นตึกสองคูหาแล้วก็เจาะทะลุทำเป็นร้านเดียวกันฝั่งนี้ฝั่งที่มึงยืนคุยกันกับกูอยู่เนี่ยมันเคยเกิดไฟไหม้แล้วมันเคยเป็นที่ขายบริการเก่ามาก่อนด้วยมีประวัติว่าเคยมีการเอาผู้หญิงมาขังไว้ในนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่ทำแท้งเถื่อนมาก่อนแล้วไม่สังเกตบ้างเหรอว่าทำไมไอ้สามตึกที่อยู่ข้างๆเนี่ยไม่มีใครมาอยู่หรือเปิดทำอะไรเลยก็เพราะที่นี่มันเฮี้ยนมาก จอบฟังแต่ก็ยังไม่เชื่อเพราะร้านไม่มีสภาพที่ว่าไฟไหม้เลยจนมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นเป็นวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นคนที่อยู่ในผับแล้วอายุไม่ถึงแล้วจ๊อบก็อายุไม่ถึงด้วยความรีบเจ้าของร้านก็ดึงมือให้ไปหลบในห้องนั้นดันจ๊อบเข้าไปดันไม่พอล็อกกุญแจข้างนอกด้วยอีกต่างหากตอนนั้นจ๊อบก็อายุแค่สิบสี่ สิบห้ากลัวจะโดนตำรวจจับด้วยความที่จ๊อบกลัวตำรวจก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือเปิดไฟแล้วก็เดินลงไปในห้องนั้นเป็นครั้งแรกซึ่งในร้านไม่เคยมีใครทำมาก่อน พอจ๊อบลงไปก็รู้เลยว่าที่นี่เคยไฟไหม้มาก่อนเพราะมันมีคราบไฟไหม้เต็มไปหมดเลยข้างล่างทั้งแฉะและชื้นมีทั้งหนูทั้งแมลงสาบเต็มยั้วเยี้ยไปหมด แล้วก็ปิดประตูหูก็ฟังเสียงข้างบนบันได ว่าเขาจะเปิดเข้ามาดูไหมเขาจะเจอเราหรือเปล่าจนจ๊อบเอาไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องไล่ไปจนมาหยุดอยู่ที่หัวของจ๊อบก็เห็นเป็นเชือกอันหนึ่งผูกอยู่ที่คือเป็นเชือกเหมือนใช้จับคนตอนนั้นจ๊อบก็รู้เลยทันทีว่าเป็นเชือกที่เคยใช้ผูกคอก็เลยถอยหลังออกมาหน่อยส่องไฟฉายไปทางซ้ายมือก็เห็นธูปอยู่เจ็ดแปดดอกวางซ้อนๆกันอยู่แล้วมีรอยโซ่รอยอะไร จ๊อบก็รู้เลยว่าสิ่งที่พี่ลายเล่าให้ฟังว่าที่นี่เคยเป็นที่ขายบริการเก่าแล้วไฟไหม้แล้วพวกผู้หญิงที่ถูกขังไว้เอาโซ่มัดไว้ไฟคลอกไปพร้อมกันหมดเลยจ๊อบก็ตัดสินใจเดินย้อนกลับขึ้นมาเปิดประตูข้างในแล้วก็ออกมาพิงประตูชั้นนอกเพื่อที่จะออกแต่ก็ยังไม่มีใคร มาเปิดประตูให้ วินาทีนั้นก็มีเสียงเดินขึ้นบันไดตามขึ้นมา ตอนนั้นจ๊อบใจจะขาด รู้ทั้งรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องเดินขึ้นมาหาเราแน่ๆเขาก็นั่งมองอยู่อย่างนั้นจะเคาะประตูก็ไม่กล้าเพราะตัวเองอายุยังไม่ถึงแล้วมาทำงานในผับกลัวตำรวจกลัวจะมีปัญหาแต่โชคดีที่เจ้าของร้านมาเปิดให้ก่อนพอออกมาได้ก็เดินไปคุยกับพี่ลายพี่ลายแกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายเรื่องก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้เพราะเคยแบ่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งเช่าอยู่แล้วผู้หญิงคนนี้มีปัญหาชีวิตเหมือนเขาน้อยใจอะไรไม่รู้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเห็นเชือกแล้วคิดสั้นซะงั้นซึ่งมันก็ตรงกับเชือกที่จ๊อบเห็นหลังจากนั้นจ๊อบก็ยังกลับไปนอนแล้วก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้ฉันด้วยมีคนทำฉันฉันชื่อละออ ตอนนั้นจ๊อบก็เงียบไว้แล้วก็มาถามพี่ลาอีกครั้งว่า พี่ตอบได้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร พี่ลายก็ถามกลับแล้วมึงรู้หรือไงว่าเขาชื่ออะไร ผมขอฟังพี่ก่อนว่าตรงไม่ตรง พี่ลายก็ตอบแบบไม่คิดอะไรเลยว่าชื่อละออแล้วสิ่งที่คุณจ๊อบคิดคือคนชื่อละออน่าจะไม่ได้คิดสั้นแต่อาจจะโดนคนอื่นกระทำแล้วก็จัดฉากอำพรางคดีมากกว่า ซึ่งนอกจากนี้เวลาเปิดร้านช่วงทุ่มสองทุ่มก็จะมีเด็กในร้านเจอผู้หญิงชุดขาวชุดเดินทะเลเดินเข้าไปในร้านหายเข้าไปในบันได หลังจากนั้นทางร้านเขาก็อนุญาตให้ไปนอนในห้องเก็บเครื่องดื่มเก็บขวดก็ยังเจอผู้หญิงคนนั้นยืนมองอยู่พูดง่ายๆว่าเด็กในร้านเจอกันทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณคิงด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุกในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า